สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้วันสิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือนพฤษภาคมครับ สามสิบเอ็ดครับวันศุกร์เนาะ ใบยางชุดใหม่มากครับพี่น้อง ใบชุดใหม่มา มาแล้วผลีออกแล้วสวยแล้วครับ กำลังกำลังสีแก่ล่ะกำลังเป็นเพสลาดพอเอิญเนาะ <coughs> พี่ใบอ่อนครับใบอ่อนล่ะ ใบอ่อนอยู่ ชุดเก่าช่วงที่ออกมาชุดแรก มันโดนฝนชะฝนล่างก่อนครับมันเลยไปทำให้ใบบ่สวยเนาะเป็นราแป้งทำให้ใบหงิก ใบมีจุดด่างครับ เป็นราแป้งเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องในอุณหภูมิ ความร้อน แล้วก็ฝนครับ ทำให้ใบยางบ่สวยเนาะ พ่อพ่อเข้าสู่ฝน เตรียมตัวกับพฤษภาคมครับช่วง หลังวันที่ยี่สิบมามันก็เริ่มผลิใบใหม่ครับผมตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะหนาตาครับ ผลิทุกต้น ดูเบิ่งในสวนสิ ใบจะทึบจะหนาแล้วครับใบยางเนาะ จะผลิมาทุกต้นเลย <coughs> เปลี่ยน ผลิมาชุดใหม่นี่ใบชุดนี้สิสวยครับผม ใบชุดนี้จะสวยแล้วก็เข้มหนาครับใบใหญ่ครับ ใบสิบ่มีจุดบ่มีด่างครับ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ราแป้งจะบ่มีแล้วครับผม ราแป้งจะไม่มีแล้ว ที่นี่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับ <laughs> ผมนะส่งครับผม Songchannel Truck ruksuanyang เนาะ ช่วงนี้ผมมา ฉีดน้ำหมักทรูเอ็มครับรอบสองเนาะเพราะว่า ปีนี้คงจะได้แค่สองรอบนี่แหละครับหลังจาก ฉีดน้ำหมักชุดนี้แล้วก็สิทำการ เปิดเบิกหน้า ฤดูกาลปีหกเจ็ดครับ ช่วงนี้ก็ชมใบยางก่อน รอใบยางแก่กว่านี้จักน้อยครับยังเปิดกันเนาะ อีกสักอาทิตย์หนึ่ง โอเคครับผมพี่น้องครับ เจอกัน คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ